สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อยว่า นอนไม่หลับนานแค่ไหนที่คุณต้องรีบไปพบแพทย์แล้ว ในขณะเดียวกันจะมีวิธีการดูแลและป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่มาฝากด้วยพักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า สองร้อย คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สามสำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะเขาบอกว่าเราต้องฟังเสียงจากร่างกายของตนเองยกตัวอย่างเช่นเวลารู้สึกเหนื่อยร่างกายเขากำลังบอกให้เราพักค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราง่วงร่างกายเขาก็บอกว่าเราต้องนอนนะบางคนมีปัญหาถึงเวลาต้องนอนจริงๆกลับนอนไม่หลับตรงนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อร่างกายหลายอย่างทีเดียวนะคะบางคนถึงเวลาแล้วแต่นอนไม่ได้นอนไม่หลับคุณภาพการนอนไม่ดีปล่อยไว้ไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าส่งผลกระทบต่อร่างกายตั้งแต่เล็กๆน้อยๆรวมไปถึงอาจจะเป็นโรคร้ายแรงก็ได้แล้วเวลานอนไม่หลับนอนไม่หลับนานขนาดไหนถึงต้องรีบไปพบแพทย์เป็นการด่วนเรามาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวประโยคนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะคะเมื่ออาการที่เกิดขึ้นกับจิตใจหลายๆอย่างส่งผลกระทบต่อร่างกายเป็นตัวเร่งความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมากมายตั้งแต่ความเครียดเล็กน้อยไปจนถึงปัญหาทางจิตใจโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นกับการทำงานของระบบประสาทผิดปกติจนต้องเข้ารับการรักษาด้วยยาอย่างจริงจัง โรคซึมเศร้าเองก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่นอกจากจะส่งผลกระทบต่อจิตใจที่ทำให้หลายคนใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วสภาพร่างกายภายนอกที่มองเห็นได้ด้วยตาก็อาจจะค่อยๆแย่ลงจนคุณอาจไม่ทันสังเกตก็ได้ค่ะพบว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าจะมีอาการทางร่างกายควบคู่กันไปด้วย แล้วโรคซึมเศร้าส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้าง เริ่มจากอ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง องค์การอนามัยโลกระบุเลยนะคะว่ามากกว่าร้อยละห้าสิบของผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรี่ยวแรงในร่างกายที่ลดน้อยลง อ่อนเพลียง่าย แม้ว่าจะไม่ได้ทำกิจกรรมหนักใดๆ อาการเจ็บปวดอย่างไร้สาเหตุทั่วร่างกายที่น่าแปลกก็คือโรคซึมเศร้า มักทำให้ผู้ป่วยมีอาการป่วยออดๆแอดแอดปวดตรงนี้เจ็บตรงนั้นอย่างหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปวดหัวมึนหัว ปวดท้อง ปวดคอ ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว แต่ในทางกลับกันอาการเจ็บปวดเรื้อรังที่รักษาเป็นระยะเวลานานแล้วไม่ดีขึ้น หรือลดทอนคุณภาพชีวิตก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าได้เหมือนกันนะคะ ระบบทางเดินอาหารก็จะมีปัญหา ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามักจะมีปัญหากับระบบทางเดินอาหารที่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสีย หรือท้องผูกได้ โดยอาจจะมีสาเหตุมาจากการขาดการดูแลเรื่องอาหารการกินให้เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ นอนหลับไม่เต็มอิ่ม เมื่อไหร่ก็ตามที่โรคซึมเศร้าถามหาอาการแรกๆที่อาจจะเกิดขึ้นและสังเกตได้ง่ายที่สุด นั่นคือความผิดปกติในการนอน นอนไม่หลับกระสับกระส่าย หรือแม้กระทั่งนอนหลับไม่เต็มอิ่ม หลับหลับตื่นตื่นไปจนถึงนอนหลับครบตามชั่วโมงที่ควรจะนอน แต่ปรากฏว่าตื่นมายังรู้สึกง่วงและเพลียเป็นต้นค่ะ ความดันสูงและโรคเกี่ยวกับหัวใจโรคซึมเศร้าทำให้เกิดความเครียดเรื้อรังซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะ นอกจากนี้ภาวะความดันโลหิตสูงจะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดและโรคหลอดเลือดสมองได้ น้ำหนักเพิ่ม น้ำหนักลด เมื่อคุณมีอาการของโรคซึมเศร้า วิถีชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไป ทั้งการกินเยอะขึ้น กินน้อยลง ขาดการออกกำลังกาย หรือกินอาหารไม่ครบห้าหมู่จนอาจจะเสี่ยงขาดสารอาหาร พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เสี่ยงน้ำหนักเพิ่มหรือลดได้ โดยที่เจ้าตัวก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจค่ะ ถ้าเกิดพบว่าคุณมีความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ควรต้องรีบเข้ารับการตรวจวินิจฉัย รวมถึงเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องเพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินั่นเองตามที่เราทราบกันดีนะคะว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตมีปัจจัยหนึ่งเกี่ยวกับการนอนหลับ แล้วมีงานวิจัยชี้ด้วยค่ะว่าการเข้านอนและการตื่นนอนเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงลดซึมเศร้าได้ มีคำกล่าวที่ว่าถ้าหากนอนเร็วตื่นเร็วจะส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างมาก อันนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความเชื่ออีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเขามีงานวิจัยตีพิมพ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านวารสารการแพทย์ด้านจิตวิทยาที่สนับสนุนความคิดในเรื่องนี้ ว่าการตื่นนอนให้เร็วกว่าปกติ หนึ่ง ชั่วโมง โดยไม่ทำให้ร่างกายมีเวลานอนหลับน้อยลง จนทำให้นอนหลับไม่เพียงพอ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ นักวิจัยได้วิเคราะห์ข้อมูลจากคนเชื้อสายยุโรป แปดแสนสี่หมื่น คน เพื่อที่จะมองหาสิ่งที่เหมือนกันที่มีอิทธิพลต่อเวลาในการใช้ชีวิต รวมไปถึงลักษณะการเข้านอนของคนแต่ละคน เพื่อเก็บข้อมูลเวลาเข้านอนและตื่นนอนของแต่ละคนมาเปรียบเทียบกัน จากนั้นก็เริ่มเก็บข้อมูลผู้ที่เคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าอีกต่อหนึ่งด้วยเมื่อเริ่มเก็บข้อมูลจริงจังพบว่ากลุ่มคนที่มีพฤติกรรมในการตื่นนอนเร็วขึ้นมากกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงในตอนเช้ามีความเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าน้อยกว่าร้อยละยี่สิบสามของกลุ่มคนที่ตื่นนอนตามเวลาเดิมหรือนานกว่านั้น ผลงานวิจัยยังมีผลในทำนองเดียวกันกับงานศึกษาเล็กๆที่แสดงให้เห็นถึงระดับคะแนนของอาการโรคซึมเศร้าที่ดีขึ้นในกลุ่มคนที่เปลี่ยนเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้เร็วกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงอีกด้วยขณะเดียวกันการนอนไม่หลับก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงซึมเศร้าสองเท่าเลยค่ะ นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญรองอธิบดีกรมการแพทย์ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าการนอนหลับนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของการดำรงชีวิตถ้าหากว่าเรานอนหลับพักผ่อนได้ดีและเพียงพอก็จะส่งผลทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงสดชื่นแจ่มใสไม่หงุดหงิดง่ายแต่ในบางคนที่พบว่าตนเองมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนที่ไม่ดีเช่นนอนหลับได้ยากนอนหลับไม่สนิทตื่นเร็วกว่าเวลาที่ควรจะตื่นและง่วงนอนในเวลากลางวันถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ควรต้องรีบปรึกษาแพทย์เพราะหากไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในอนาคตได้ โรคนอนไม่หลับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงอายุค่ะส่วนมากมักจะเกิดขึ้นในผู้หญิงและผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปรวมถึงเกิดได้จากหลายปัจจัยจึงแนะนำให้พบแพทย์เฉพาะทางด้านการนอนหลับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง นายแพทย์อเนกกนกศิลป์ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ก็ระบุนะคะว่าผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นทำให้มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเกิดภาวะอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองโรคซึมเศร้ารวมทั้งยังส่งผลเสียต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยมากขึ้นกว่าปกติค่ะอาการนอนไม่หลับสามารถพบได้ในทุกช่วงวัยโดยพบมากในผู้หญิงและผู้สูงอายุนะคะสาเหตุของการนอนไม่หลับนั้นก็สามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยดังนี้เริ่มต้นดูจากปัจจัยทางกายกันก่อนค่ะเกิดจากการผิดปกติของโรคทางกายเช่นโรคสมองเสื่อมโรคหอบหืดความผิดปกติของฮอร์โมนปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนโรคปอดเรื้อรังโรคกรดไหลย้อนเกิดจากความผิดปกติของโรคจากการหลับเช่นนอนกรนภาวะหยุดหายใจขณะหลับง่วงมากผิดปกติในเวลากลางวันพฤติกรรมและการขยับผิดปกติขณะหลับโรคแปรปรวนของนาฬิกาชีวิตปัจจัยทางจิตใจเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันส่งผลกระทบต่อจิตใจก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เสียใจหรือไม่สบายเกิดโรคทางจิตเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลโรคจิตเวชยาหรือสารที่มีผลต่อการนอนหลับเช่นบุหรี่แอลกอฮอล์ยาแก้แพ้ชากาแฟปัจจัยสภาพแวดล้อมคือสภาพห้องนอนมีแสงสว่างมากเกินไปมีเสียงดังรบกวนอุณหภูมิร้อนเกินไป รู้สึกแปลกสถานที่เมื่อมีการเปลี่ยนสถานที่นอน การนอนไม่เป็นเวลา เช่นการทำงานกะดึก ทำกิจกรรมตื่นเต้นผาดโผนก่อนนอน อาการนอนไม่หลับนี้ถ้าเกิดปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานอาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย และเพิ่มโอกาสการเป็นโรคซึมเศร้าได้มากกว่าคนปกติถึงสองเท่าเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเพิ่มโอกาสการเกิดโรคหัวใจขาดเลือด ภาวะหัวใจวายและความดันโลหิตสูง โรคไขมันสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน และอาจจะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะ
ย้ำทิ้งท้ายกันเลยนะคะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัว นอนไม่หลับ นอนหลับยาก การนอนไม่มีคุณภาพเป็นระยะเวลายาวนาน จนส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็อย่านิ่งนอนใจโดยเด็ดขาดค่ะ ต้องรีบไปพบคุณหมอเพื่อที่จะตรวจรับการวินิจฉัย จะได้หาสาเหตุแล้วก็วิธีการบำบัดรักษาให้ถูกต้องต่อไปนะคะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะมาให้คำแนะนำถึงวิธีการดูแลตนเองอย่างไร จะได้ปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่สักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง เมื่อนักหวดสาวดาวรุ่งพกความมุ่งมั่น ลงสนามสู้กับนักหวดมืออาชีพเชียร์สดพร้อมกัน เทนนิสหญิงหนานชางโอเพ่นถ่ายทอดสดที่เดียวที่ True Visions รอบ สิบหก คน วันพฤหัสบดี สิบเก้า ตุลาคม สิบสามนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา รอบ แปด คน วันศุกร์ ยี่สิบ ตุลาคม สิบสามนาฬิกา รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สิบสี่นาฬิกา รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ ยี่สิบสอง ตุลาคม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง True Sport สอง ช่อง หกหกเจ็ด กล่อง True Hybrid จัดเต็มกีฬาดัง สดครบมากที่สุด สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop Lotus Makro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำนั้นสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมาแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอมีคำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร ให้ปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่ที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดรอรวรรณนะคะ ก็ตอนนี้เราได้เกริ่นถึงโรคที่ตอนนี้กำลังระบาดอยู่ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ ทั้ง Influenza Type A B แล้วก็โรค อาร์ เอส วี ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทราบแล้วว่าเราจะป้องกันตนเองอย่างไร อันนี้ถ้าเราเป็นอาการอาการทางเดินหายใจเนี่ยส่วนบนหรือว่าเริ่มเจ็บคอมีไข้ตาฉ่ำๆน้ำมูกไหลเนี่ย เราก็อยากจะได้รับการวินิจฉัยที่ด่วนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมี real time คือตรวจปุ๊บรู้ปั๊บได้ แล้วก็เพื่อจะได้ รักษาตนเองและป้องกันผู้อื่นได้ทันท่วงทีด้วยนะคะ ก็ง่ายๆเหมือนช่วงที่เราตรวจโควิดกันเลยค่ะ ก็คือตรวจหาเชื้อได้เลย โดยเอาเขาจะเป็น test ที่เป็น swab นะคะ สามารถทำในทำได้ในสถานพยาบาลชั้นนำนะคะ ก็คือเอา swab เนี่ยหมอหรือคุณพยาบาลก็จะช่วย swab ที่คอหรือที่จมูกก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ใน ขวดน้ำยาแล้ว mix เสร็จแล้วก็มาหยดลงหลุมนะคะ แล้วก็จะ interpret ผลขึ้นมา นี่เขาก็จะมีสารแอนติบอดีเคลือบไว้ ถ้าเผื่อมีเชื้อจริงก็จะขึ้นผลเป็นบวก แล้วก็มี control ให้ดูนะคะ ก็จะแยกออกมาได้เลยว่าปัจจุบันสามารถตรวจพร้อมกันไปเลยว่าที่เรามีอาการเนี่ยเป็นเชื้อชนิดไหน เช่นเป็น อินฟลูเอนซ่า A B หรือว่าเป็น อาร์ เอส วี ไปจนถึงอาจจะตรวจโควิดด้วยมีแบบที่สามช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเป็นชนิดไหนแล้วก็ได้รักษาให้ตรงทางไปเลย แต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยการรักษาก็คือรักษาตามอาการนะคะ เช่นมีน้ำมูกก็ทานยาลดน้ำมูก มีไข้ก็ทานยาลดไข้ นอกจากนี้ก็มีการเสริมภูมิเพื่อทำให้อาการที่เป็นอยู่เนี่ยหายเร็วขึ้น เช่นการให้วิตามินซีไฮโดสหรือว่าการให้วิตามินดีสามเพื่อป้องกัน เพราะหลายๆท่านอย่างสมัยช่วงโควิดเนี่ยที่มีรายงานว่าถ้าเผื่อมีวิตามิน ดี สาม ในร่างกายสูงเนี่ย เอ็น เค เซลล์จะทำงานดีทำให้เชื้อไม่ลงไปที่ปอดก็เช่นกันอาการหวัด ไม่ว่าจะจากไวรัสชนิดไหนก็ตามก็จะแบ่งออกเป็นทางเดินหายใจส่วนบนกับส่วนล่างก็คือปอด ทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ย หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็หายแล้วนะคะแต่ถ้าทางเดินหายใจส่วนล่างเนี่ย การที่มันไปมีผลต่อปอดอาจจะทำให้เราขาดออกซิเจนอาจจะต้องเข้าห้อง เอ่อ ไอ ซี ยู หรือต้องดมยาหรือจะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าแทรกซ้อนได้ real time จริงๆก็คือเราแค่ตรวจ ป้ายจากจมูกและคอนะคะแล้วก็เช็คได้ว่าเป็นเชื้อชนิดไหนหรือว่าถ้าออกมาเนี่ยอย่างเคสเนี่ยเป็นเชื้อที่ negative หมดทั้ง influenza กับ อาร์ เอส วี เนี่ยไม่เจอนะคะเราก็เจาะเลือดซึ่ง real time ได้ผลทันทีว่าลักษณะของ pattern ของเม็ดเลือดขาวในร่างกายเราเนี่ยเป็นแบบไหนถ้าเผื่อเป็นแบคทีเรียเนี่ยเม็ดเลือดขาวเราจะมีจำนวนสูงเกิน หนึ่งหมื่น ตัวต่อ ซีซี ถ้าเผื่อต่ำกว่านั้นเนี่ยก็จะ เน้นไปทางไวรัสเราก็จะได้ไม่ต้อง ไปทานยาโดยไม่จำเป็นบางคนเจ็บคอจะก็จะซื้อ antibiotic ยาฆ่าเชื้อมาทานแล้วซึ่งยาฆ่าเชื้อนี้คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งถ้าเราไม่ได้เป็นเชื้อแบคทีเรียการที่ไปทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็จะทำให้แบคทีเรียชั้นดีในร่างกายเรา จะน้อยลงทำให้ป่วยเป็นโรคทางเดินอาหารหรือว่าไปจนถึงบางคนมีเชื้อราเกิดขึ้นง่ายในร่างกายนะคะนั่นก็จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการทานยาที่ไม่จำเป็นแล้วก็รักษาตามอาการแต่ในรายที่เป็นหนักก็ต้องเข้าโรงพยาบาลพบแพทย์อยู่แล้วนะคะก็จะแพทย์ก็จะจัดยาตามความเหมาะสมหรือไปจนถึงถ้าเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่เองปัจจุบันก็มียาโดยตรงสำหรับเชื้อไข้หวัดใหญ่ ซึ่ง สามารถช่วยล่นระยะเวลาในการรักษาได้เร็วขึ้นกว่าที่จะรักษาตามอาการนะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ย real time lab มีแล้วแล้วก็การวินิจฉัยก็แม่นยำขึ้นช่วยให้เราเนี่ยพิชิตโรคได้อย่างรวดเร็วแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องรู้วิธีที่จะเพิ่มภูมิต้านทานตัวเองนะคะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐตอนต่อไปเราจะมาคุยกันค่ะว่าจะทำอย่างไรที่เราจะไม่ต้องเป็นไข้หวัดค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดรอรวรรณกลับมาติดตามกันต่อนะคะ คุณหมอจะมีคำแนะนำอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ต้องห้ามพลาดค่ะ ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เปิดลงทะเบียนร้านค้าเอกชนเข้าร่วมออกร้านในงานวันกาชาดร้อยปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ เฉพาะจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมออกร้าน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนภาพนี้ ทั้งนี้การลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมออกร้านในแต่ละโซนยังไม่ได้เป็นการจัดสรรพื้นที่สำหรับร้านอาหารประเภทปรุงสุกพร้อมรับประทานจะเปิดให้ลงทะเบียนภายในสิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสิ่งสำคัญโปรดจองพื้นที่ร้านค้าในงานกาชาดที่ดำเนินการโดยสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเท่านั้น งานวันกาชาดร้อยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รื่นรมสุขฤดีหน้าที่แห่งการให้ Red Cross Fair Century of Charity กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนลุมพินี และบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage งานกาชาด Red Cross Fair สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ หก สอง สาม ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ ถึง สาม ในวันและเวลาราชการ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่นมีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐเอกชนสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่าสองร้อยคนเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่องทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สาม สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้วเป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ดุลยภาพบำบัดและแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพและสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมต่อไป